Kan jag kan klara utan dig. Du kan inte klara utan mig. <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล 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 เป็นไร เป็นอะไร เป็นอะไร ไอ ไอทิชชู่ เป็นอะไร ฮะ กินไปเลย มันบ้า
Ja. Titta mattan! Titta mattan! Titta! Titta!
ครัวเธออ่ะมัน มันแคบ Lite köket Lite pass
Mm. Nej, det är för mycket grejer bara.
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ดู มี มีทบท มีทอห้าบูดเด็ด แควว่าห้าบูดเด็ด เอาอาหารมาเก็บ ดูหลังเป็นกระดานหมด
Mm, choklad. Mm.
ก็ขโมยไปกินหมด เมื่อคืนลงมาเข้าห้องน้ำ ไอ้ลูกชาย แม่งเข้าสามรอบ มันก็มาหาอะไรกินสามรอบ ใช่ไหมอ้วน ไอ้อ้วนไปนอนแยกห้องเมื่อคืนนี้ <laughs> อุ๊ย ยาวไปละ บ๊ายบายนะจ้า คำขำคำขำคำขัน คำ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 ขัน